แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานี่ ผมจะพูดถึงความสามารถเพราะคนนี้อินเตอร์แล้วโกอินเตอร์
Yes
ใช่
จริง ๆ ตัวจริงนะแต่คนนี้หน้าเด็กแล้วก็หล่อตลอดกาลได้ไป
ค่ะ
จริงๆครับ
พบกันดีกว่าครับฮิวโก้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ะ
ผมดีใจที่ในที่สุดนะก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณหลังจากที่เรารู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี
ครับ
หล่อตลอดกาลเก่งตลอดกาล
ผมไม่กล้าอยู่ใกล้เลยอะจริงๆหล่อมากเลยอะ
และปกติเนี่ย ในฐานะที่คุณพ่อลูกสองตื่นเช้าแบบนี้ไหม
ไม่เช้าขนาดนี้
อืม
วันนี้ต้องตื่นประมาณตีสี่ครึ่งปกติหกโมง
โอ้หกโมงก็
อ๋อ
โอ้ว้าวก็เช้านะ
เช้ามากนะคะ
อืม
แต่อีกชั่วโมงครึ่งก็มีความหมายนะ
ลูกตื่น ใช่แล้วแล้วหกโมงนี่เพราะว่าลูกตื่นหรือเปล่า
จริง
ใช่ก็ต้องพาลูกไปเรียน
อืมค่ะ
ทั้งฮาร์เปอร์ทั้งฮันเตอร์
โอ้โห
ผู้ชายคนนี้ถูกขนานนามว่าสุภาพบุรุษ น้อยคนนักในวงการบันเทิงประเทศไทยจะถูกเรียกว่าสุภาพบุรุษคำนี้มีความหมายคุณยังไง
อ่าก็ มันก็มันก็คงเป็นไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขาเอาตรงไหนมามาคิดเพราะเขาผมรู้สึกว่าคนไม่น่าจะรู้จักผมดีพอที่จะตัดสินใจว่าผมอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้
อืม
ผมไม่ได้เป็นคนที่เปิดเผยชีวิตส่วนตัว เลย เลย ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีแต่ว่าอยากให้ลูกชายเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
อืม
อยากให้ลูกก็ ก็คงเป็นเรื่องของการให้เกียรติเพศตรงข้าม
อืม
หรือแม้แต่ให้เกียรติคนอื่นๆด้วยกันในชีวิตอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเมื่อ ผู้ชาย มีโอกาสที่จะอันตรายมีโอกาสที่จะเป็นคนไม่ดีมีโอกาสที่จะเป็นนักเลงที่จะเบ่งที่จะใช้อำนาจอำมหิตอะไรต่างๆเนี่ย การจับบังเหียนไว้แน่นๆและควบคุมตัวเองให้อยู่ในความเรียบร้อยนี่คงเป็นสุภาพบุรุษเสียสละความต้องการของตัวเองเพื่อ
อืม
ภาพกว้างที่ดีกว่า
ค่ะ
ผมเคยอ่านตอนที่คุณได้สัมภาษณ์แล้วผมชอบเออผมชอบมากเลยคือคนนี้ได้ร่วมงานกับศิลปินที่ผมชอบเบอร์หนึ่งในใจเลยคือ
บทสัมภาษณ์
เจ ซี ไม่มีคนไหนคนไหนได้ทำแล้วคุณได้ทำอะคุณเจ๋งมากและการที่ได้ไปเจอคนเก่งขนาดนั้นรอบๆข้างนั้นน่ะก็ต้องมีคนปลื้มมีคนวิ่งเข้าหาคุณเยอะมากอ่ะแต่
Rockefeller
ฮิวโก้ไม่เคยมีข่าวเสีย ฮิวโก้ไม่เคยหันไปมองใครนอกจากภรรยาเขา
ไม่เคยมีข่าวเรื่องผู้หญิง
ทำยังไง ทำทำยังไงที่ที่ที่กุมมือเห็นได้แน่นขนาดนั้น
สอนพี่พีเคด้วยครับ
ชิน
ครับพี่
ครั้งที่สี่แล้วนะ
อ๋อ โอเค ไม่เอาแล้วนะ พอแล้วนะ
พรุ่งนี้เต๋อว่างไหม เชิญครับเต๋อ
ผมว่าที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการไม่ให้โอกาสตัวเองจริงๆนิสัยและจะพูดว่าสันดานของผมก็ผู้ชายเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เห็นผู้หญิงสวยก็
มอง
มอง
ค่ะ
ง่ายที่สุดก็คือก็อย่าก็อย่าไปเข้าใกล้อย่าไปคุยอย่าไปอะไรเลยมันง่ายกว่า
แต่เวลาที่คุณเล่นแล้วก็อยู่หน้าเวทีอย่างนั้นแล้วแบบสเปคเลยอ่ะ
มันไม่มีผมไม่มีสเปคพอพอมันพอมันแต่งงานไปแล้วมันก็มันก็ตอบมันง่ายกว่า
อืม
อือหือ
จริงๆอะชีวิตมันมีอะไรให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วผมก็แอบทึ่งคนที่สามารถใช้ชีวิตแบบมีคนนู้นมีคนนี้มีคนนั้นและยังทำงานได้ผมว่า ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งบกพร่องอะใช่ไหมถ้าเราเอาเวลาไปไปใช้กับ การไล่ ไล่ล่าสาวๆเนี่ยเราก็จะไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเราก็จะไม่มีเวลาอยู่กับแฟนแล้วเราก็จะไม่มีเวลาทำงานผม
ค่ะ
อืม
ว่าสามอย่างเนี่ยมันก็กินเวลาทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแล้วจะเอาเวลานอนที่ไหนจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความเก่งอีกแบบหนึ่งนะที่จะ
ใช่
แล้วแล้วเวลา
ที่จะเจ้าชู้และสำเร็จเนี่ย
ฟังไว้ชินฟังไว้
เวเวลาที่แบบมีผู้หญิงเข้ามาเราปฏิเสธเขายังไงอะคะ
ไม่ค่อยมีเข้ามาครับจริงๆแล้วถึงที่ผมนับถือผู้หญิงเพราะโดยโดยรวมแล้วผู้หญิงสัญชาตญาณจะดีกว่าผู้ชายผู้หญิงเห็นแหวน ส่วนมาก กะ
ไม่นะบางทีสมัยเนี้ยเห็นหวานรีบเข้าเลย
อ่าจริง
เอาละเอาละเอาละโอ๊ยอันนี้ธัญ
ผมผม
<laughs> จริงๆมันเหมือน
ญา inner มาเองครับ
ผมไม่
เอาชนะ
ผมไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ไม่เกี่ยวผมแล้วนะอันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่เมืองนอกก็ไม่เคยเจอ
ไม่หรอก เราว่าที่ที่ฮิวโก้ไม่เจอเพราะฮิวโก้ไม่เปิดโอกาส
อืม
เราก็ถ้าเราคุยด้วยเราก็บอกเขาก็จะเขาก็จะถามว่าเราทำอะไรสมมุติว่าเขามาคุยด้วยภายในสามสิบวิเขาก็รู้แล้วว่าเรามีเมียมีลูกแล้ว
มากกว่า ค่ะ อือฮึ
อืม
แล้วถ้าเขายังจะต่อเนี่ยเขาก็คงไม่มีความน่ารักเท่าไหร่แล้วล่ะใช่ไหมเลยมันก็ไม่ได้ยากที่จะไม่หลงไหลในคนที่พร้อมที่จะเข้ามาแทรกในคนที่มีครอบครัวในชีวิตของคนที่มีครอบครัวแล้วเลยมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก
อืม
แต่ถ้าเราออกไปหาแน่นอนเราก็ต้องเจอแต่เรา
อ่ะงั้นถ้าอย่าง
ค่ะ
ไม่หา
นั้นเราไม่พูดถึงชีวิตอันสมบูรณ์ของคุณตอนนี้หลังจากที่มีภรรยามีลูกแล้ว แล้วก่อนหน้าที่จะมีภรรยาก่อนหน้าที่จะเจอภรรยาคุณตอนนั้นสมัยก่อนเทเลยไหม
อืม
ผมจำไม่ได้แล้วครับ
โอเคเข้าใจ
โอ้ yes
เราไม่พูดถึงเรื่องผู้หญิงแล้วดีกว่าเอาเรื่องลูก
yes
ลูกน่ารักกำลังน่ารักเลยลูกสองคนเป็นยังไงบ้างคะนิสัยต่างกันไหม
ต่างกันมากครับคนโตเหมือนจะคล้ายๆผมคนเล็กน่า
ค่ะ
อืม
จะคล้ายๆแม่มากกว่า
อ
อืม
ไอ้คนืเล็กออกออกแนวแนวฮาแนวรักสนุกลื่นเริง
ม
ต้องคนโตอ่ะ
คนโตก็จะ หลายอารมณ์อยู่เหมือนผมนั่นแหละ ถ้ามาผิดที่ผิดทางก็ก็อาจจะไม่สนุกแต่ว่าถ้าถ้าเขาสนใจเขาก็เต็มที่สามารถ
อืม
สามารถทำอย่างเดียวได้ทั้งวันเลยถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เอาเลย
ค่ะ
แสดงว่าฮิโก้เป็นพ่อที่เฮี้ยบ
ก็
ดุไหม
พอสมควรนะเพราะมันต้องมีผมว่ามันต้องมี balance เพราะว่าแม่ก็คือสุดที่รักของลูกชายอยู่แล้ว
ทำไมแม่เขาปล่อยเหรอซึ่งแม่เขาเพื่อนๆเรานี่แหละ
ก็ผู้ชายนะมันมันจะรักแม่อีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ที่พิเศษมากผมก็เหมือนกันคือคือแม่นี่คือคนที่ใกล้ชิดที่สุดคือคือความสัมพันธ์อันแรกและสำคัญที่สุดในชีวิตอาจจะผู้หญิงด้วยก็ได้แต่ผมพูดในฐานะผู้ชายอ่ะ
อืมอืม อืม
เลยผมรู้สึกว่าพ่อไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเล่นพ่อต้องเป็นอีกอย่างต้องเป็นพยายามเป็นแบบอย่างแล้วพยายามให้เขามีขอบเขตโตขึ้นอยากจะไปแหกแหก
อืม แหกกฎ
ก็ได้ก็แล้วแต่แต่ควรจะรู้ว่ากฎมันอยู่ตรงไหนควรจะรู้ว่ากรอบมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ให้อยู่ในกรอบแต่แค่อยากให้รู้ว่าเมืองไทยเราอยู่เมืองไทยอยากให้รู้ว่ามารยาทสำคัญแล้วก็ไม่อยากให้สร้างอุปสรรคที่ไม่จำเป็นให้กับตัวเองด้วยการนิสัยเสีย
อ่า อืม นี่ไงที่เขาเรียกว่าสอนลูกให้เป็นสุภาพบุรุษขอบคุณจากวันนี้มากชอบมาก
อืม
อ่ะ Mister Perfect Man คุณพ่อคนที่ดีจริงๆแล้วเพราะเป็นพ่อที่ดีได้เป็นสามีที่ดีได้เพราะว่าจริงๆแล้วกลัวเมียหรือเปล่าสักครู่เดียวนะครับที่คุยเช้าโชว์
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี รู้ว่าในใจ เธอนี้ นั้นมีเจ้าของ ใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้า ปวดร้าว จนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เมื่อเธอมีเขาคอย ห่วงใย ดูแลเคียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมติว่าเธอเลิก สมมติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตา เธอนอง จากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป แล้วตัวว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ว่าฉันรักเธอ
เบื่อจริงๆ Mister Perfect เบื่ออ่ะทีมงานรับมารับกีตาร์หน่อยนะครับทีมงานรับกีตาร์หน่อยครับ
พี่พีเคทำไมต้องแบบว่าโอ้โหคือถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือคือผู้หญิงหลงรักผู้ชายนะการมองแบบนั้น
ไม่ใช่คือคือคุณต้องคุณต้องเข้าใจว่าปกติผมไม่ชอบมอง คือผมไม่ค่อยมองผู้ชายหล่ออยู่แล้วล่ะแต่ผมรู้สึกเอาจริงๆรู้จักรู้จักมาเป็นสิบปีอะคือหล่อด้วยแล้วเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงแล้วมันใช่อะ
อืม
เท่มาก
แล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอย่างเขาบ้างว่ะ
เท่เนาะ
ยกเว้นอย่างเดียวกลัวเมีย
อืม
ครับ
อืม
ตกลงกลัวป่ะ
ไม่กลัวครับก็ออกก็ออกจะน่ารักไม่เห็นน่ากลัวเลย
อ่า
ทำไมเวลาตอบไม่มองตากัน
ชัวร์
ไอ้มันไม่น่ากลัว
คือคือต้องบอกอย่างนี้ว่าฮาน่าเป็นเป็นคนที่สนิทกับครอบครัวเราด้วยคุณส้มเจ้าของรายการนี่ก็เคยเล่นละครกับคุณเขาฝากความคิดถึงมาด้วย
เขา
อืม
อ๋อ
แล้วฮาน่าก็ก็ไปไปร่วมงานไปเจอที่งานบ่อยมากเป็นผู้หญิงที่น่ารัก
อืม
ใช่
คือต้องต้องถามอย่างนี้ว่าแต่งงานกันมาเนี่ยต้องปรับตัวกันเยอะไหมอะคะ
อืมมันคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วเราไม่สังเกตแน่นอนอะณวันนี้เราเราทัศนคติแล้วก็ปฏิกิริยาหลายๆอย่างเปลี่ยนไปในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่มันไม่รู้สึกตัวมันเหมือนมันเปลี่ยนตามวัยด้วยแหละจริงๆคนเราถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่า ผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าคนก็จะชอบพูดว่าเออเพื่อนไม่เอ้ยเพื่อนเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะดีแล้วโต
อาจจะอยู่กันไม่รอดนะถ้าไม่ไม่ปรับ
อืม
ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนไม่งั้นเราก็ยังนั่งใส่ผ้าอ้อมอยู่เหมือนเด็กใช่ไหม
อืม
อืม
ใส่ผ้าอ้อม
มันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
อือหือค่ะ
แล้วหลังจากนี้ยังยังกลับไปเมืองนอกไปทำงานที่นู่นไหมหรือว่าตอนนี้ strictly อยู่เมืองไทยแล้ว
ก็อยากให้ลูกโตที่นี่อยากให้ลูกเรียนที่นี่แล้วแล้วจริงๆมันก็มีหลายอย่างที่ชีวิตเราอ่ะมีมีรากที่นี่เยอะครอบครัวของภรรยาด้วยอะไรด้วยงานการแฟนเพลงไทยยังไงก็เยอะกว่าแฟนเพลงเมืองนอกแฟนเพลงเมืองนอกนี่กระจายออกไปในจุดๆต่างๆเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม
มันก็เป็นจุดที่ดีแล้วในยุคของอินเทอร์เน็ตมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไหนถ้าเรามีผลงานโดยเฉพาะผลงานเพลงมันสามารถส่งไปได้ทั่วโลกและถ้ากระแสตอบรับที่ไหนมันดีแล้วก็ค่อยบินไปบริการที่นั่นก็ได้ไม่ต้องไปอยู่ที่นั่นนะเพราะว่าการมีลูกสองอยู่กลางนิวยอร์กมันคงมันคงแพงเกิน
อ๋อ แต่ตอนนี้ก็เซ็นยังอยู่อยู่นั่นอยู่ปะ
ไม่ไม่ครับผมเซ็นกับค่ายที่เมืองไทยสัญญาจากตรงนั้นก็หมดไปแล้ว
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วมา
ค่ะ
ที่พูดถึงฮิวโก้แล้วทุกครั้งที่เราพูดถึงเขาเราจะต้องให้เขาร้องเพลงก็เพราะคนนี้เล่นสดเนี่ยดีมากคอนเสิร์ตที่เราจะเกิดขึ้นชื่อว่าคอนเสิร์ตภาษาแม่
ใช่
ใช่
ภาษาหมายความว่าไงครับ
มาจากอะไรครับพี่
คืออะไรอะคะ
ก็ภาษาเพลงมันเป็นภาษาไทยหมดแล้วภาษาไทยไม่ใช่ภาษาพ่อผม
อืม อ๋อเป็นภาษาแม่
ใช่
เข้าใจละคอนเสิร์ตภาษาแม่ภาษาเพลงไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แข
โอ้โห
ใช่
กรับเชิญของคุณเดี๋ยวกันนะ วี Violet เข้าใจคนนี้ร้องเพลงดีมาก
ค่ะ
เจมนเจมนทนมาดีเจด้วยเหรอ
ไม่ครับเขาเขาเป็นมือคีย์บอร์ดประจำวงอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นเป็นโปรดิวเซอร์อัลบั้มดำสนิทด้วยเลย
อืม
ค่ะ
เลยเราทำงานด้วยกันมามาเกือบจะน่าจะห้าปีแล้วมั้ง
รู้ใจกันอยู่แล้วพูดถึงอัลบั้มดำสนิทเนี่ยเพลงครอบครองผมชอบที่สุดอัลบั้มนี้
ครับ อ๋อผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณชอบเพลงนี้
นางเอก เอ็ม วี คุณสวย
อ๋อ ว่าแล้ว
แม่แม่หยอดตลอดเลยนะคุณ
นิดอัพก็บอกแล้วว่ารู้จักการเป้อารักษ์มาด้วย
อ่า
ครับผม
เป้อารักษ์มามาเล่นกีตาร์ให้
ค่ะ
มาเล่นกีตาร์แล้วก็มาร้องเพลงคือผมกับเป้ก็ก็เป็นเพื่อนกันแล้วผมก็ produce งานให้เขาด้วยเขามี
อืม
อ่า
อัลบั้มชื่อไม้กับเหล็กแล้วผมก็
ครับ
produce ประมาณครึ่งหนึ่งของเพลงในนั้นเลยก็จะมีทั้งเพลงของผมที่เขาจะร้องแล้วก็เขาก็จะร้องเพลงจากผลงานใหม่เขาด้วย
อ
อืมโคกันอยู่คื
ค่ะ
ม
อนเสิร์ตนี้จะเกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ไบเทคบางนาฮอลล์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
yes ศูนย์เจ็ด
ค่ะ แล้วซื้อบัตรได้ที่ไหนอะคะ
ใช่ครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
อ
อืม ค่ะก็
ื ม
มีหลายราคาให้เลือก
สิบห้ากันยา
บอกจำราคาได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่า
นี่ครับเรามีเขียนให้เลยครับก็มีบัตรราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน บาทนะครับก็อย่างที่บอกซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม ทีมงานครับเรายังมีเรายังมีเซอร์ไพรส์อยู่ไหม ไม่มีนะเอาไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหมไม่ได้ได้เล่นเลยไอ้ครั้งแล้วกันครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาทไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขากับสิงห์คอร์ปอเรชั่น Presents ฮิวโก้ภาษาแม่ สิบห้า กันยายนนี้เจอกันแน่ที่ไบเทคบางนาฮอลล์หนึ่งศูนย์เจ็ด นั่นเอง
พี่ฮิวโก้ครับอะไรที่จะพิเศษในคอนเสิร์ตนี้ที่แฟนๆอาจจะไม่ได้เคยได้เห็นหรือว่าได้ได้ได้ฟังพี่ฮิวโก้ร้อง
ครับผม ก็น่าจะเป็น setlist นะครับ setlist เป็น setlist ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็คือือัลบั้มดำสนิททั้งอัลบั้มแล้วก็แตะอัลบั้มสิบล้อทั้งสี่ชุด
อ ม
อืม
เกือบเกือบทุกชุดนะครับแล้วก็บางบางเพลงสมัยสิบล้อยังไม่เอามาเล่นเลยเพราะมันลึกมากเลยเลยน่าจะเป็นเรื่องตัวเพลงที่เอามาเล่นนะครับมัน
playlist
ใช่ playlist น่าจะพิเศษเพราะว่าไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอีกหลังจากนี้ก็คงกลับไปทำเพลงสากลบ้างอะไรบ้างเลยไม่รู้ว่าเพลงเก่าๆพวกนี้จะมาเล่นใหม่อีกทีเมื่อไหร่
อืม
อันไหนยากกว่ากันไทยหรือว่าสากล
ผมว่าภาษาไทยมันมีความยากอยู่เพราะว่าภาษาไทยมันมีเมโลดี้ในเรื่องของวรรณยุกต์ในเรื่องของปะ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 เนี่ยแล้วพอมาเอามายัดเข้ากับเมโลดี้เนี่ยบางทีมันไม่เข้าบางทีเราต้องยอมเพี้ยนภาษาเพื่อเอาโน้ตหรือจะเอาภาษาแล้วโน้ตก็ทิ้งไว้
อืม อ่า
เลยเลยมันมีกฎเกณฑ์มากกว่าภาษาอังกฤษมันค่อนข้างอิสระ
monotone
ยังยังไม่เกี่ยวความในใจตอนที่บอกว่าเผยใช่ไหมถ้าเผยมันจะมีการเอซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นคำศัพท์ของเราเองแต่มันก็ต้องแถไปตาม
แล้วก็แล้วแต่สำเนียงด้วยอย่างพี่แอดสามารถร้องเหน่อแล้วมันฟังดีดูดีถ้าร้องถ้า
อ่าใช่
อืม
สำเนียงสุพรรณก็ต้องร้องอีกแบบหนึ่งสำเนียงใต้ก็ร้องโน้ตบางโน้ตที่สำเนียงภาคกลางร้องไม่ได้
อืม
อืม
อีสานก็อีกแบบหนึ่งเลยเลยมันเหมือนมันมีความละเอียดมากกว่าเรื่องสำเนียง
อืม แต่แต่นั่นคือเสน่ห์ของเพลงไทยของเรา
ถูกต้องครับ
ค่ะ